ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอนันตโมนุโทด็อกเตอร์เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ ในการนี้กัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุ๋ย เป็นผู้แทนถวายผ่านธูปเทียนแพ กัลยาณมิตรสุวรรณรักษ์ศรีหบุตร และกัลยาณมิตรกรณสาทิติปัญญาวงศ์เป็นผู้แทนถวายดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุ๋ยเป็นผู้แทนนำกล่าว ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโนบุฮิโร่และกัลยาณมิตรโชคชัยคล้ายกล่ำนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสมพรนันทวงศ์ดวงศรีนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ โดยมีกัลยาณมิตรกันทิมาชิมามุระ และกัลยาณมิตรพีรพัฒน์แปลกสันเทียนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสงวนคาโต้และกัลยาณมิตรจันยาคูวาบาร่านำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ โดยมีกัลยาณมิตรจันจิราโนโมโตะและกัลยาณมิตรลัดดาวันสิงห์คำนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรมานาบุ นิชิดะ และกัลยาณมิตรงามตาคอนโดนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ สิบเอ็ด รูปจาก ห้า วัดในประเทศญี่ปุ่น ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ จากนั้นสาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันตัดเค้กเนื่องในวาระครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกายคานากาวะก่อนที่จะได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ร่วมกันค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าจากคณะเศรษฐี มหาเศรษฐี บรมเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และคณะอัครบรมเศรษฐี เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี ฉลองชัยครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อบูรณะพื้นวัด โดยมีกัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุ๋ย เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรลำแก้วนิชิดะ และกัลยาณมิตรจิราพรคุเรหะ นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายสลากภัตโดยมีกัลยาณมิตรพันวิภาชิโมจิ และกัลยาณมิตรเกษรโพธิบาย นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานกองบุญต่างๆ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมะเนื่องในวาระครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกายคานากาวาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาในปีแรกจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้นึกถึงบุญตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์และสาธุชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ